เจริญในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณกำลังนำเสนอเรื่อง กัมมัสสกตาสัมมาทิฏฐิ มาถึงช่วงที่ การจำแนกของกรรมที่ทำให้คนเรา มีความแตกต่างกัน ตามความกราบ ทูลถามของสุภมนพบุตรของโตเตยพราหมณ์ เช่นว่าเกิดมาอายุสั้นอายุยืน มีโรคมากมีโรคน้อย แล้วก็ ผิวพรรณดีผิวพรรณทราม ตลอดจนถึง มาถึงช่วงที่ พูดถึงการที่คนเราเกิดมาใน สกุลสูงสกุลต่ำ ซึ่งแต่ละอย่างนั้นเป็นการจำแนกโดยกำเนิดโดยกำเนิด คือพูดง่ายๆว่า กรรมที่ทำหน้าที่เป็นชนกกรรม คือกรรมที่นำให้มาเกิด แต่ในขณะเดียวกันมันก็มีกรรมประเภทอื่นอยู่ด้วยนะคือกรรมประเภทที่เรียกว่า กรรมสนับสนุนกรรมเบียนหรือกรรมมาฆ่า ผลของชนกกรรม แล้วข้อที่คนเราเกิดมาสกุลสูงและสกุลต่ำนั้น ก็ทรงแสดงโดยข้อความแนวเดิม คือว่าใครก็ตามที่ มีใจริษยาย่อมริษยามุ่งร้ายมุ่งใจอิจฉาในลาภสักการะความเคารพ ความนับถือต่างๆเป็นต้นเนี่ยของบุคคลอื่น ซึ่งเราจะเห็นว่าลักษณะของใจที่ริษยา เป็นใจที่ ประกอบด้วยความโลภความโกรธและความหลง แต่อาการนั้นจะปรากฏในจุดที่ต่างกัน ซึ่งเราจะเห็นว่าคนที่ริษยาคนอื่นนั้นเรากล่าวโดยสรุปก็คือริษยาในส่วนที่ดีของเขา เช่นว่าคนเจริญด้วยลาภด้วยยศด้วยความสรรเสริญด้วยความสุขนี้จะถูกริษยา ความริษยาจึงไม่เกิดแก่คนขอทานคนโรคเรื้อนคนเป็นโรคเอดส์ คนพิกลพิการต่างๆเนี่ยจะไม่มีใครริษยา ตอนแสดงว่าการที่ถูกริษยา เพราะว่าคนนั้นต้องการได้สิ่งดีงามเหล่านั้นเสียเอง แต่พอดีคนอื่นก็ได้ตัวก็ไม่พอใจก็เกิดริษยา แต่ในขณะเดียวกันพื้นฐานความรู้สึกลึกๆที่อยู่เบื้องหลังเนี่ย คือเราจะเห็นว่า ถ้าลาภยศสรรเสริญสุขเกิดขึ้นแก่คนที่เรารักเคารพนับถือศรัทธาเราก็มุทิตานะฮะเราก็ชื่นชมยินดี เพราะก็แสดงว่าคนที่ได้นั้นเราต้องไม่พอใจเขาคือเราต้องโกรธเขา ไม่ต้องการเห็นความเจริญก้าวหน้าไม่เห็นเขาได้เขามีเขาเป็นไม่ต้องการเห็นเขาได้เขามีเขาเป็นในสิ่งที่ดีงาม แต่ตามปกติก็มุ่งความพิบัติเดือดร้อนให้เกิดขึ้นแก่คนที่เราไม่ชอบอยู่แล้ว พอเขามีความเจริญก้าวหน้าก็ไปแสดงความริษยา แต่ถามว่าตัวใจเองเนี่ยตัวใจตัวตัวใจของตัวเองเจตนาที่คิดออกมาในลักษณะนั้นนะ มันเป็นอาการของโมหะ แล้วเราลองสังเกตก็คือเขาไม่ค่อยยอมรับกฎของกรรมอ่ะ ว่าที่จริงผลเป็นสุขเป็นทุกข์ที่เกิดขึ้นแก่บุคคลนั้นมาจากเหตุแต่เหตุนั้นคนคนนั้นเขาก็ทำเอาเอง เพราะการที่คนอื่นเขามีความเจริญก้าวหน้าประสบความสำเร็จในชีวิตในเรื่องอะไรก็ตาม คือถ้าเรามองเป็นกรณีศึกษาแล้วมันก็กลายเป็นกรณีศึกษา ก็ศึกษาดูซิว่าเขาประสบความสำเร็จในเรื่องเหล่านี้ได้เพราะทำยังไง เราก็ต้องการได้อย่างที่เขาได้ต้องการมีอย่างที่เขาเป็นต้องการมีอย่างที่เขามีต้องการเป็นอย่างที่เขาเป็นเราก็ศึกษาวิธีการเหล่านั้นจากเขา ซึ่งประเด็นตรงนี้ถ้าเรามองในยุคสมัยปัจจุบัน คือแนวเปิดเผยวิชาความรู้ฝีมือในด้านต่างๆเนี่ย ได้กระจายออกไปมาก คือบางคนเปิดเผยออกทางอินเทอร์เน็ตเลยบางคนก็เปิดเผยออกทางสื่อวิทยุทางโทรทัศน์ทางหนังสือพิมพ์ เขียนบอกตำรับตำราวิธีการให้เสร็จแล้วก็พร้อมที่จะ ให้ไปดูในสถานที่ตรงนั้น ที่เป็นเหตุให้เขาประสบความสำเร็จเนี่ย มันไม่ใช่ยุคสมัยโบราณที่มักจะปกปิดวิชาความรู้หรือสาเหตุที่ให้ตนประสบความเจริญก้าวหน้า ก็วันก่อนยังรู้สึกชื่นชมคือฟังรายการที่เกี่ยวกับการเกษตร แล้วเขาก็ปรนนาตัวเขาพร้อมที่จะ อธิบายให้ใครก็ได้นะที่ต้องการประกอบอาชีพอย่างนี้ ดูเหมือนจะเป็นการเพาะพันธุ์ปลาอะไรนี่นะ แล้วพิธีกรก็ถามว่าไม่กลัวเขาจะมีคู่แข่งนะ เขาบอกเขาไม่กลัวหรอก คือต้องการให้ คนไทยเรามีอาชีพ ที่ มีเงินเป็นก้อนเป็นกำแล้วก็เป็นกอบเป็นกำมีความเจริญก้าวหน้าได้ แล้วก็เรื่องของการแข่งขันนั้นเขาก็ไม่กลัวเพราะว่าตลาดยังต้องการมากเหลือเกิน แล้วก็ยังประกอบอาชีพได้กันอีกนาน หรือแสดงให้เห็นว่า ความริษยานั้น มันเป็นการบั่นทอนตัวเอง เป็นการทำลายตัวตนของบุคคลเหล่านั้นเนี่ย ให้เกิดอาการหยุดชะงัก มันก็เหมือนกับเห็นเพื่อนก็เจริญก้าวหน้าแล้วก็เครียดแค้นชิงชังประชดประชัน ผลสุดท้ายเพื่อนก็ก้าวหน้าไปเรื่อยๆเราก็ไล่ไม่ทัน เพียงลักษณะการอธิบาย ท่านฟังลองสังเกตว่าการอธิบายและคำว่าริษยาในในภาษาไทยเนี่ยตามปกติเรามักจะใช้คำว่าอิจฉา มันคงจะเรียกยากนะฮะถ้าบาลีจริงๆเนี่ยเขาเรียกอิจฉาคือสอเสือ แต่ว่าคนมาเรียกโดยทั่วไปว่าอิจฉา ที่จริงอิจฉานั้นแปลว่าความปรารถนาคือเป็นอาการของความโลภ ก็เข้าใจว่าเราออกเสียงยาก แต่เคยฟังแล้วก็เราก็คุ้นๆจนฟังแล้วเนี่ย คือก็คงไม่ได้นึกถึงคำแปล ว่าความหมายจริงๆมันต่างกัน แต่พอพระพุทธเจ้าทรงแสดง ลักษณะของความรู้สึกเนี่ย ประการแรกก็คือใช้คำว่ามีใจริษยา บาลีก็ใช้คำว่าอิสานะฮะ เมื่อมีใจมันมีเชื้อของความริษยาอยู่ มันก็มองคนอื่นที่ตัวไม่ชอบนะด้วยความริษยาเมื่อ เขาประสบความเจริญก้าวหน้าความสำเร็จในหน้าที่การงานต่างๆ แล้วก็จะเกิดอาการมุ่งร้าย ต้องการยื้อแย่งต้องการทำลายต้องการขัดขวาง ไม่ให้คนเหล่านั้นประสบความสำเร็จความเจริญก้าวหน้า จนถึงกับผูกใจอิจฉาคือปรารถนาเห็นไหมฮะผูกใจอิจฉา อิจฉาอะไร คือปรารถนาที่ใน ในลาภสักการะในความเคารพ การนับถือการกราบไหว้การบูชาของคนอื่น หมายความว่าไอ้สิ่งที่คนอื่นได้เนี่ยมันดีๆทั้งนั้น คือลาภสักการะความเคารพความนับถือการบูชาการยกย่องการสรรเสริญอะไรต่างๆที่คนอื่นเขาได้เนี่ยเราอยากได้ตัวเอง ตรงนี้ทรงใช้คำว่าอิจฉาที่แปลว่าปรารถนา ซึ่งก็เป็นอาการของความโลภ แต่เป็นการอยากได้ในของของบุคคลอื่น ปัญหาเหล่านี้ที่จริงเป็นปัญหาถาวรในหมู่สัตว์โลกทั้งหลายนะครับ ลองสังเกตว่าพฤติกรรมแม้ในหมู่สัตว์เดรัจฉานทั้งหลาย คือจิตใจก็ก็ต่ำกว่ามนุษย์แย่นะฮะ เพราะฉะนั้นพอเห็นเพื่อนเขาได้อะไรได้อาหารอะไรต่ออะไรมันก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งที่ปรารถนาจะได้ เห็นเพื่อนได้ก็ริษยาเลยก็มุ่งที่จะแย่ง ตลอดถึงมีอะไรก็ตามเราลองดูสัตว์เดรัจฉานมันก็สะท้อนว่ามนุษย์ก็คือสัตว์โลกชนิดหนึ่ง พอถึงจุดหนึ่งบางครั้งบางคราวมันก็ไม่มีเหตุผลสติปัญญามากพอต่อการที่จะ ควบคุมตัวเอง มันก็แสดงสัญชาตญาณแบบสัตว์เดรัจฉานออกมา ทีนี้ในความริษยานี่แหละ คือถ้าเรามองให้เห็นว่า ลักษณะอย่างหนึ่งในบ้านในเมืองเรา ดูหนังสือก็ได้นะอ่านหนังสือนวนิยายก็ได้หรือดูละครที่มีการแสดงก็ได้ เป็นเรื่องที่น่าคิดมากว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามถ้าได้รับบทตัวอิจฉาตัวริษยาเนี่ย จะตีบทแตกกระจุยหมดเลย แล้วก็แสดงได้ดีหมด แสดงจนผู้ดูมีอารมณ์ร่วมนะคือโกรธเกลียด หมั่นไส้อะไรแต่ก็แสดงตามไป ก็แสดงว่ามันก็มีอยู่ในสต็อกเยอะนะในจิตใจนี่มีอยู่เยอะ และอาการอย่างหนึ่งที่น่าเป็นห่วง ถ้าท่านฟังลองสังเกตว่า เราเห็นใครก็ตามเขาประสบความสำเร็จในงานอาชีพในหน้าที่การงานในการศึกษาเราเรียนในเรื่องอะไรก็ตาม มันจะมีคนอยู่ กลุ่มหนึ่งที่ต้องการมีส่วนแบ่ง ต้องการมีส่วนแบ่ง ถ้าสำนวนการตลาดก็ว่าส่วนแบ่งการตลาด จากความสำเร็จของบุคคลเหล่านั้น แล้วก็จะแสดงออกมาในสองวิธี วิธีหนึ่งก็รวยลัดเลยคือปล้นก็เลย เราสังเกตนะฮะเหตุการณ์ต่างๆในยุคสมัยที่มีการพืช สวนพืชไร่พืชนาออก ออกจากคือคือมีการเก็บเกี่ยวนะฮะยุคที่มีการเก็บเกี่ยว ก็จะมีข่าวคราวเรื่องขโมยขโจรนี่เยอะ หรือว่า พวกบริษัทห้างร้านในกรณีที่ ได้ผลกำไรอะไรต่างๆออกมา ก็จะมีข่าวการ การปล้นการจี้กันโดยประการต่างๆนั่นคือถือว่าริษยาแรง ทีนี้ริษยาอีกแนวหนึ่งเนี่ยมันอย่าลืมว่ามันมาจากโมหะ คือเขาเจริญเติบโตมาด้วยเรื่องอะไรก็จะเลียนแบบคือจะทำตาม ตั้งแต่ผลิตสินค้าตัวเล็กๆจะทำขนมนมเนยจะขายก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวอะไรต่ออะไรเนี่ยมันมันมันจะมีคนมาทำแข่งหมด จนถึงห้างสรรพสินค้าคอนโดมิเนียม ทาวน์เฮาส์ แมนชั่นอะไรต่ออะไรต่างๆเนี่ยจะมีคนขึ้นมาแข่ง พอแข่งพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันเนื่องจากเป็นความโลภเนี่ยไปเป็นอันตราย พระเจ้าทรงแสดงว่า ความโลภเป็นอันตรายของธรรมทั้งหลาย แต่ความริษยาเนี่ยก็ทำโลกให้พินาศ ในขณะเดียวกันเนี่ยคนที่เป็นอย่างนี้เขาเรียกว่าจะไม่มีความสงบอยู่ภายในใจ รับสั่งว่าอิจฉาโลภะสมาปันโนสมโนกิงภวิสติ คนที่มากไปด้วยความโลภและความปรารถนาเนี่ย จะเป็นผู้สงบได้ยังไงมันจะไม่สงบเพราะใจแกจะพล่านแกจะดิ้น แล้วก็จะขาดความรอบคอบขาดความรัดกุม คือมองไปในการที่จะ แย่งผลประโยชน์ซึ่งคนอื่นกำลังได้อยู่เนี่ยอย่างน้อยก็ขอมีส่วนแบ่ง แล้วในสุดมันก็ผิดขึ้นมาแข่ง แข่งอย่างที่เราเห็นเนี่ยฮะก็ว่างกันเต็มบ้านเต็มเมือง โดยเฉพาะอาคารต่างๆที่เขาว่าเป็นล้านล้านยูนิตนะฮะทั่วประเทศ นั่นคืออิทธิพลของความริษยา มันนำไปสู่การ อิจฉาคือปรารถนาอย่างน้อยก็ปรารถนาส่วนแบ่ง ที่แรงๆมากมากกว่านั้นก็คือปรารถนาเอาหมดเลย บางครั้งบางคราวไปปล้นเขาแล้วไปฆ่าเขาดูไปทุบตีคล้ายๆกับเป็นข้าทาสอะไรของตัวเอง เพราะคนเหล่านี้ที่จริงก็ทำตัวเองให้ตกต่ำที่เราเห็นกันชัดๆนะฮะ ว่าคนที่มัวแต่ริษยาคนอื่นเนี่ยในที่สุดก็จะตกต่ำ บางครั้งก็บั่นทอนตัวเอง เคยพบเด็กคนหนึ่งเขา ศึกษาเราเรียนมาด้วยกัน ตอนนี้ไม่ใช่เด็กแล้วฮะเป็นผู้ใหญ่ไปแล้ว แต่ก็เป็นบทเรียนได้อย่างดีนะคือเรียนมาจนถึงสมัยนั้นเขาเรียกม หกเลยนะม หกก็คือมอะไรล่ะม หกในปัจจุบันเนี่ย สมัยนั้นเขาเรียกมแปดอาจารย์ก็เรียกมแปด สอบแปดเนี่ย คนที่แข่งกันมาเนี่ยเขาสอบผ่าน แล้วแกก็สอบตกแกก็ริษยาเลยประชดเลยไม่เรียนเลย พอไม่เรียนมันก็เห็นชัดเจนนะฮะ พอเส้นทางของชีวิตนี่จบลงด้วยคนที่เขาสอบได้เนี่ยก็ได้ปริญญาตรีทำงานเจริญก้าวหน้าในราชการรู้สึกไปจบที่สี่เก้า ตัวเองก็รู้สึกจะจบแถวสี่ห้าสี่สี่อะไรแถวๆนี้ ถ้าตั้งปัญหาถามว่าถ้าเราไม่ริษยาเขาตรงนั้นล่ะ แต่ก็ใช้ในแนว เขาเรียกว่าแข่งดีแข่งทำดีนะ เราก็สามารถเจริญก้าวหน้า อย่างน้อยก็ใกล้เคียงกัน ผลแรงของริษยานี่จึงทรงแสดงถึงว่า คนเหล่านี้พอถึงจุดหนึ่งเนี่ย พอถึงจุดหนึ่งคือ เราก็ตายไปแล้วจะเข้าถึงอบายทุกขติวินิบาตนรก เพราะกรรมนั้นอันเขาไว้พรั่งพร้อมสมาทานไว้อย่างนี้ ทีนี้ถ้าหากว่า อกุศลกรรมเหล่านี้มันไม่แรง คือไม่ถึงก็ต้องตกนรก แต่ว่าเกิดในที่ใดในภายหลังนี่จะมีศักดาน้อย คือหมายความว่าไม่มี อะไรเขาเรียกว่า พลังอำนาจหรือบารมีที่จะ เป็นที่ยอมรับนับถือของบุคคลทั้งหลายเนี่ย แม้ฐานะตำแหน่งจะสูง แต่กลายเป็นคนไม่มีบารมีคือสั่งการอะไรต่างๆก็ทำไม่ได้ แต่คนบางคนอายุอานามก็ไม่มากนะฮะแต่ว่าศักดาสูง ส่วนมากมันจะเกิดในสกุลสูงนะฮะ เกิดเกิดสกุลสูงก็ได้สถานะ ได้ อานุภาพ ของชนกกรรมที่นำไปเกิดอย่างนั้น ทีนี้ถ้าหากว่าคนไม่มีความริษยาคือตรงกันข้าม ก็ที่จริงตรงนี้ก็มองในแนวตรงกันข้ามนะฮะว่า มีใจไม่ริษยาไม่ริษยาไม่มุ่งร้ายไม่ผูกใจอิจฉาในลาภสักการะความเคารพความนับถือการไหว้การบูชาของคนอื่น จิตใจมันแช่มชื่นเบิกบานนะ มุทิตาหรืออนุโมทนานะฮะ ที่พระเจ้าทรงแสดงไว้ว่าอิทะโมดติเปจโมดติกตะบุญโญอุปยัตถโมดติเนี่ย คือคนที่ทำบุญเอาไว้นั้นจะประโมท บันเทิง รื่นเริงอยู่ในโลกนี้ ลาโลกนี้ไปแล้วก็จะประโมทก็จะประโมทในโลกทั้งสองเพราะว่า เห็นว่าตนได้ทำบุญเอาไว้ ทีนี้คนคนเหล่านี้ถ้าหากว่ากำลังเขาแรง มันก็จะบังเกิดในสุคติโลกสวรรค์ แต่ถ้าลดลงมากว่านั้น ตัวกุศลกรรมก็จะนำเขาไปบังเกิดในสกุลที่ ที่สูงนะฮะ ก็มีศักดามาก หมายความศักดามากไม่ต้องสกุลต้องสูงนะฮะถ้าสกุลไม่สูงคือสกุลที่ได้จากสาธารณจากสังคมนะฮะ พวกเศรษฐีมหาศาลพวกกษัตริย์มหาศาลพวกพราหมณ์มหาศาลอะไรต่างๆเนี่ยคือได้สถานะจากสังคมอยู่แล้ว เช่นเราเป็นพระราชกุมารแล้วก็จะไปใหญ่เลยนะฮะตัวเล็กนิดเดียวก็มี เดชานุภาพมีบารมีเป็นที่ยอมสยบของบุคคลทั้งหลาย แต่ประเด็นที่สำคัญที่น่าสังเกตก็คือว่า ความริษยานั้นทำตัวเองให้ตกต่ำ เรามองดูถึง ความรุนแรงต่างๆที่เกิดขึ้น เอาในประวัติศาสตร์ก็แล้วกันนะ ในประวัติศาสตร์ก็ดูง่ายๆนะเช่นเช่นในสงครามอ่าวเนี่ย คือเราตั้งปัญหาว่าถ้าซัดดัมฮุสเซนเนี่ยเขาไม่ไปริษยาคูเวตที่เป็นแอ่งน้ำมันใหญ่ ประเทศเล็กกว่านะฮะแต่ว่ามีน้ำมันมหาศาลเหลือเกิน จนถึงก็ควบคุมตัวเองไว้ไม่อยู่ แล้วยกกองทัพไปยึดบ้านยึดเมืองเขาในยุคสมัยที่มีองค์การสหประชาชาติแล้ว ว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับอิรักในยุคตรงนี้ก็เท่าไหร่ล่ะ รวมๆสิบปีแล้วนะครับ มันจะเกิดขึ้นไหม เราก็ตอบว่าไม่เกิด เพราะในแรงริษยาเนี่ยมันจึงสร้างความพิบัติเดือดร้อนอะไรอีกมากมายต่างๆแล้วก็ดึงคนอื่นเข้าร่วมเข้าร่วมกระบวนการในการตกต่ำ แต่สังคมเราชอบสะท้อนภาพเหล่านี้ เราจะเห็นว่าคล้ายๆกับการแสดงละครการเขียนหนังสือนวนิยายอะไรนี้ถ้าถ้าไม่มีตัวริษยาเนี่ย มันก็มันขาดอะไรไป มันจะต้องมีตัวริษยา แต่ว่านั่นก็คือการสะท้อนภาพสังคม เพราะคนเราจะอยู่ในที่ใดก็ตามมันจะมีคนกลุ่มหนึ่งที่เขาริษยา อย่างหลวงวิจิตรเขาตั้งข้อสังเกตเอาไว้นะฮะ ที่เป็นคำกลอนถึงแม้จะไม่เป็นความจริงสากลแต่ว่าฟังได้นะฮะ ที่ท่านบอกบอกว่าทุกคนก็อยากให้เราดีเนี่ยไอ้ตรงนี้ที่จริงเป็นไปไม่ได้ คือไม่ว่าโลกไหนๆนะฮะมนุษย์แต่ละคนที่จะหวังให้คนอื่นเขาดีเนี่ยไม่มี แม้แต่คนอย่างพระพุทธเจ้า คือมันน่าจะเป็นที่ชื่นชมของคนในยุคสมัยตรงนั้น แต่ก็มีคนริษยามีคนแข็งดีมีคนใส่ร้ายป้ายสีมีคนกล่าวหาพระองค์สารพัดเลย แต่ถ้าเด่นขึ้นทุกทีเขาหมั่นไส้ในนี้จริง แต่ก็ไม่ใช่หมดอีกนะฮะ ปัญหาว่าคนที่รู้สึกต่อเรานี่หมั่นไส้เนี่ยก็แสดงเขาไม่ชอบเรา แต่ถ้าหากว่าคนนั้นเป็นญาติพี่น้องของเราเป็นพี่น้องเออเป็นพ่อแม่ของเราอะไรต่างๆเขาก็จะชื่นชมนะ เห็นไหมว่าบางทีเนี่ยคำกรอนอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ ไม่ค่อยคิดในรายละเอียดเท่าไหร่เราฟังแล้วก็เชื่อไปเลย คือเรื่องบางเรื่องมันเป็นเรื่องกรณี คือในเฉพาะกรณีเหล่านั้นมันก็ฟังได้นะแต่ไม่ใช่ทุกๆกรณี ท่านก็เตือนว่าจงทำดีแต่อย่าเด่นจะเป็นภัย คือทำเด่นเนี่ย มันเขาเรียกว่าเวอร์มากเกินไปนะฮะเสียแสงมากเกินไปแต่ว่าถ้ามันเด่นโดยการงานโดยความรู้โดยความสามารถแล้วก็ไม่รู้จะว่ายังไง คนก็จะถูกริษยาแต่ก็มีคนกลุ่มหนึ่ง ที่เขาไม่ริษยาหรอก เพราะเราห้ามใจคนอื่นไม่ได้ ตรงนี้มันเลยกลายเป็นกฎของกรรมที่มีความชัดเจนว่าก็เรารับผิดชอบไปสิ เพื่อเป็นการเสนอทางเลือกให้ทั้งสองทางคุณต้องการที่มีความเจริญรุ่งเรืองไหมในชาติปัจจุบันเนี่ย เพราะอะไรเพราะว่าถ้าเราไม่ริษยาเนี่ย วิถีชีวิตของคนดีทั้งหลายกลายเป็นกรณีศึกษาทั้งนั้นเลย มันก็เหมือนกับอะไรครับปัณฑิตานันจะเสวนาคือการคบหาสมาคมกับบัณฑิต เดินตามหลังผู้ใหญ่มาไม่กัด เดินไปตามหนทางที่ท่านได้เคยเดินมาแล้วเราก็มีกรณีศึกษาเยอะเลย ทีนี้พอริษยามันก็ปิดประตูล็อกตัวเองตายเลย ไม่ยอมเอาแบบคนนั้นเอาอย่างคนนี้อย่างในเมืองไทยเราเนี่ย เราสังเกตว่าความเจริญด้านต่างๆที่ปรากฏอยู่ในขณะนี้ ถ้าคนที่ติดตามข่าวคราวในบ้านเมืองมาเนี่ยว่าจริงๆมันมีการริเริ่มมีการเสนอโครงการเหล่านี้มาตั้ง เท่าไหร่ยี่สิบกว่าปีแล้วนะครับ แต่สองศูนย์หนึ่งเก้า สองศูนย์สองหนึ่งเนี่ย โดยเฉพาะยิ่งคือสองศูนย์เนี่ยจะมีโครงการเนี่ยทางด่วนทางวงแหวนทางอะไรต่ออะไรวงแหวนวงนอกวงในอะไรแต่ว่ากันเนี่ย มีการเสนอกันมาแล้วทั้งนั้นเลย แต่ว่าโตไม่ได้เพราะว่ามันริษยากัน ใครก็ไม่ยอมไปริเริ่มเพราะถือว่า บุคคลอื่นก็จะเห็นเป็นผลงาน ของบุคคลผู้นั้น ซึ่งโครงสร้างเหล่านี้พอเราเทียบเคียงนี่เราจะเห็นได้ชัดเลยว่าอย่างสมัยสมบูรณาสิทธิราชเนี่ย พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงค้นพบพระปฐมเจดีย์หรือซากของพระปฐมเจดีย์ ในสมัยที่เสด็จธุดงค์ไปเป็นพระอยู่ พอปริวาสขึ้นไปไปครองราชย์เป็นพระเจ้าแผ่นดินก็เริ่มการบูรณะปฏิสังขรณ์ก่อสร้าง แต่ว่าเงินทองก็ไม่มากนะสมัยนั้นก็สร้างไม่เสร็จในยุคของพระองค์มาถึงยุครัชกาลที่ห้าก็ต่อเลย รัชกาลที่หกก็มาสำเร็จในสมัยการที่หก นั่นคืออะไรคือว่าท่านสืบสานกันเพราะท่านไม่ริษยากัน แต่รู้สึกเป็นพวกเดียวกัน รัชกาลที่หกก็ถือว่าปู่ทำไว้รัชกาลที่ห้าก็ถือว่าพ่อทำไว้ รัชกาลที่หกก็ถือว่าพ่อทำไว้ปู่ทำไว้ท่านก็ต้องต่อ เพราะในความรู้สึกเป็นพวกเดียวกันเนี่ยมันจะลดความริษยาลงไปโดยธรรมชาติ ที่สังคมก็พยายามจะสร้างความรู้สึก เป็นเอกภาพเป็นเอกภาพที่เชื่อมโยงมนุษย์กับมนุษย์เข้าไว้ด้วยกัน โดยเงื่อนไขต่างๆภายในสังคมโดยสายเลือดบ้างโดยหน้าที่การงานบ้างโดยเอาสถาบันต่างๆมายึดโยงกันไว้บ้างเพื่อ ลดความริษยาลงไปเพราะความริษยานั้นทำโลกให้พินาศอยู่ ทุกยุคทุกสมัย ท่านฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไปบุญในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี